นายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าพูดคุยกับคนที่มีชื่อเสียง ฝันว่าคุยกับคนเด่นคนดัง ฝันว่าคุยกับคนมีชื่อเสียง แปลว่าอะไร ฝันว่าคุยกับคนที่มีชื่อเสียงนี่นะ คุณจะได้รับเกียรติยศและการยอมรับ แต่ถ้าดูจากไพ่ชุดนี้ มีคนอิจฉาริษยาในความสามารถคุณอยู่ ฝันว่าคุยกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย คุณจะได้ข่าวร้ายจากญาติพี่น้อง ตอนนี้มีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ ตอนนี้มีคนที่ รู้สึกอิจฉาริษยาคุณ มีความอิจฉาริษยาที่อยู่ใกล้คุณ ช่วงนี้ งานที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับว่า จะมีคนให้ความร่วมมือนะ ในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำเนี่ย คือมันมีคนสนับสนุนน่ะ มีคนสนับสนุนงานที่คุณทำ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เหมือนมีกำลังใจนะ เหมือนคุณน่ะมีกำลังใจที่จะ สู้ ช่วงนี้คุณอย่าพยายามที่จะโลภ หรืออยากได้ในสิ่งที่ ไม่ใช่ของตัวเอง ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมอ่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณอ่ะจะต้องชดใช้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอ่ะก็จะต้องชดใช้กรรมเก่าด้วย หรืออาจจะมีบุญเป็นคล้ายๆกับว่าช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงของกฎแห่งกรรมอ่ะ ถ้าในอดีตเนี่ยคุณเคยช่วยเหลือคนอื่นไว้อ่ะ ตอนนี้ เขาคนนั้นก็จะกลับมาช่วยคุณค่ะ เลขนำโชค 1212 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ